ที่รักทำอะไรอยู่จ๊ะ พ่อเธออะ
พ่อเหรอ โหพ่ออ่ะมาหาหนูเนี่ยไม่มีบอกล่วงหน้าเลยนะ
เอาถ้าบอกล่วงหน้ามันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิลูกเอ้ย
น้ำครับพ่อ
ร้อนๆอย่างนี้นะ มีอะไรซ่าๆเย็นๆกินมันก็ชื่นใจนะ
ครับได้ครับได้
ถ้ามีประโยชน์ด้วยก็ยิ่งดีใหญ่นะ
น้ำครับพ่อ
มันต้องซ่าอย่างนี้สิ ถึงสมกับเป็นลูกเขยพ่อ
ช
เออ
น
เออ
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้อะไรอ่ะ
อ๋อปาร์ตี
อ๋อปาร์ตี้
้ รอนานไหมจ๊ะ
มาแล้วมาแล้ว
จองสีแดงเลยนี่ เอาชน